อัยการสูงสุดกำลังช่วยทักษิณนี่คือการย้ายความสนใจเบี่ยงประเด็นทางคดี คดี 112 อายัดตัวก็คือละครลิเกอีกตอนหนึ่งเต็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 งพวกคุณนี่เล่นละครกันอย่างเงี้ยคุณจะนึกว่าประชาชนเขาโง่นะ สัปดาห์ที่ผ่านมามีเรื่องน่าจับตามองเรื่องหนึ่งคือกรณีเมื่อวันอังคารที่ 6 กุมภาพันธ์ 2567 อัยการสูงสุดแถลงข่าวความคืบหน้าคดีที่อดีตอัยการสูงสุดเคยมีความเห็นสั่งฟ้องนายทักษิณชินวัตรในคดีหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทและร่วมกันเข้าไปสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งออกมาในช่วงเวลาใกล้เคียงกับข่าวว่านักโทษชายทักษิณจะได้รับการพักโทษออกจากห้อง VIP ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจให้กลับไปอยู่บ้านในวันที่ 18 กุมภาพันธ์นี้หรืออย่างช้าคือ 22 กุมภาพันธ์นี้เผอิญนายประยุทธ์เพชรคุณโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดออกมาแถลงว่าแม้นักโทษชายทักษิณจะได้รับการพักโทษยังมีอีกคดีคืออัยการสูงสุดได้สั่งฟ้องเขาในความผิดตามมาตรา 112 จากการให้สัมภาษณ์สื่อที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้เมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 2558 แล้วต่อมาอัยการสูงสุดมีความเห็นควรสั่งฟ้องหลังจากคดีนี้พิจารณามาตั้ง 8 ปีดันมาสั่งฟ้องในช่วงที่ทักษิณกำลังจะได้รับการพักโทษจริงๆแล้วเนี่ยตามหลักเกณฑ์การประชาสัมพันธ์หรือการปั่นข่าวหรือการอาชญาวิทยาอัยการสูงสุดกำลังช่วยทักษิณนี่คือการย้ายความสนใจเบี่ยงประเด็นทางคดีจากการที่ทักษิณจะได้รับการพักโทษไปอยู่บ้านกับครอบครัวลูกหลานให้ลุ้นว่าทักษิณอาจจะถูกควบคุมต่อไปเพราะถูกอายัดตัวจากคดี 112 ส่วนนายสหการเพชรนรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็รีบออกมาตีปี๊บเลยนะครับว่าพนักงานสอบสวนอัยการเข้าไปแจ้งข้อหาในโทษนักโทษชายทักษิณเมื่อวันที่ 17 มกราคมที่ผ่านมาแล้วพร้อมเข้าสอบปากคำ <coughs> ซึ่งเจ้าตัวได้ให้การปฏิเสธและยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมต่ออัยการสูงสุดไปแล้วท่านผู้ชมรู้ไหมไม่เคยมีใครรู้ไม่เคยมีข่าวว่าพนักงานสอบสวนอัยการไปพบทักษิณเพื่อสอบปากคำที่ไหนเมื่อไหร่และทำไมถึงเพิ่งมาอายัดตัวเสือกมาอายัดเอาช่วงที่ทักษิณกำลังจะได้รับการพักโทษเป็นกรณีพิเศษถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม จริงๆแล้วท่านผู้ชมเห็นด้วยกับผมนี่คือละครอีกฉากหนึ่งปาหีอีกฉากหนึ่งที่อัยการตำรวจและกรมราชทัณฑ์ร่วมกันจัดฉากขึ้นมาเท่านั้นเพื่ออะไรไหมเพื่อเบี่ยงเบนกระแสพักโทษและท่านผู้ชมรู้ว่าในข้อเท็จจริงถ้าทักษิณได้รับการพักโทษแล้วโดนอายัดตัวสิ่งที่ทักษิณทำได้ทันทีแล้วผมเข้าใจว่าเขาเตรียมตัวให้เรียบร้อยแล้วคือการขอประกันตัวซึ่งก็จะได้รับการประกันตัวทันทีโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยเอกสารเพื่อประกันตัวนะเขาเตรียมให้เรียบร้อยแล้ววันที่ได้รับพักโทษเดินออกมาจากโรงพยาบาลก็มีคนยื่นเอกสารขอประกันตัวทันทีจากการอายัดตัวแล้วก็จะมีคำสั่งให้ประกันตัวได้ท่านผู้ชมเห็นหรือยังอย่างที่ผมเตือนไปก่อนหน้านี้ทั้งกรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมสำนักงานอัยการสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมทั้งปปช.ด้วยว่าพวกคุณนี่เล่นละครกันอย่างเงี้ยคุณจะนึกว่าประชาชนเขาโง่นะคุณทำให้คนติดคุกไม่ต้องติดคุกเลยแม้แต่วันเดียวเอาออกมาอยู่บ้านสักวันหนึ่งคนที่อยู่ในกระบวนการช่วยทักษิณโกงคุกนั่นแหละกรรมจะไล่ล่าพวกคุณเองสาเหตุที่ผมต้องกล่าวถึงปปช.ด้วยนั้นเพราะกระบวนการช่วยทักษิณโกงคุกนั้นเป็นกระบวนการที่ทำทุจริตประพฤติมิชอบในทางราชการอย่างชัดเจนมีคนเขาร้องเรียนไปตั้งเยอะแต่พวกคุณปปช.กลับเงียบไม่ส่งเสียงเตือนหรือทักท้วงใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อความผิดสำเร็จแล้วทุกอย่างกลายเป็นเรื่องราวไปแล้วปปช.เองก็จะถูกดูดเข้าไปในฐานะผู้ร่วมกระบวนการอุบาทเช่นนี้ด้วยท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับสรุปคดี 112 อายัดตัวก็คือละครลิเกอีกตอนหนึ่งที่กรมราชทัณฑ์ตำรวจสำนักงานอัยการสูงสุดออกมาเล่นเต็ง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 เสร็จร้อยแล้วทักษิณก็ประกันตัวไปในวันที่ออกจากคุกโดยไม่ต้องถูกอายัดตัวท่านผู้ชมเห็นหรือยังนี่คือประเทศไทยเรามีปปช.เรามีกรมราชทัณฑ์เรามีสำนักงานตำรวจแห่งชาติและเรามีกระทรวงยุติธรรมร่วมไม้ร่วมมือกันช่วยเหลือทักษิณท่านผู้ชมนี่คือประเทศไทยและพวกคุณที่ร่วมมือในกระบวนการขอประทานโทษเฮี้ยๆพวกนี้พวกคุณอายฟ้าอายดินอายประชาชนคนไทยบ้างหรือเปล่า ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม